รักนอกสัญญาตอนที่หนึ่ง กังกังกัง จอนแดนลี การแต่งงานของฉันกับเธอเป็นแค่สัญญาเท่านั้น เพราะฉันไม่มีวันรักเธอ ไม่ เรียนผู้โดยสารทุกท่าน อีกสิบห้านาทีเราจะนำเครื่องลงจอดกรุณาเก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง นี่ก็เป็นแค่ความฝันเองเหรอ อย่าคิดมากเลย อีกแค่หนึ่งปี การแต่งงานนี้ก็จะสิ้นสุดแล้ว หนึ่งทุ่ม รอเข้าบ้านพร้อมกับฉันที่หน้าคฤหาสน์เก่า ซาเวียซื่อ ไดเรคเตอร์ของบริษัทเฟิร์นฟูที เธอเป็นพนักงานดีเด่น และมีพรสวรรค์ด้านศิลปะ เธอหลงรักจอห์นดีแลสามีของตัวเองข้างเดียว ขอโทษ ฉันดูข้อมูลเพลินไปหน่อย อยากเป็นภรรยาของฉัน ไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นแสดงบทรักหวานชื่นให้เหมือนจริงหน่อยสิ อุ๊ย ซาเวีย พวกเขากลับมาแล้ว เข้า เออเอ้ย อุ๊ย ซาเวีย พวกเขากลับมาแล้ว มาเข้ามาเร็ว ปล่อยฉัน นี่คฤหาสน์เก่านะ ทั้งสองมัวโอเอะโอเอะอะไรกันอยู่ จอห์นแดนคงคิดถึงซาเวียมากเลยสินะ ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยว ค่ะคุณแม่เข้าไปเดี๋ยวนี้ค่ะ พยายามยิ้ม ยิ้มน่าน่าเกลียด ถ้าไม่อยากยิ้มก็อย่ายิ้มเลยยายนี่ พ่อคะแม่คะ หนูซื้อของขวัญจากอเมริกามาฝากด้วยนะคะ ซาเวียน่ารักจริงๆ แต่ว่า เอลล่าซูแม่ของฉัน แม่สามีของฉันเป็นเพียงคนเดียวในบ้านที่ทำให้ฉันสัมผัสถึงความอบอุ่นเพียบ จอห์นแดน แกมาดูว่าแกทำอะไรไว้ คุณชายลีคุปมีสัมพันธ์คลุมเครือกับนักแสดงหญิง มีโอกาสขึ้นแท่นเป็นคุณนาย ทำอะไรไว้พ่อก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอคะ ไอเด็กเวรอุ๊บ ซาเวียเธอเป็นภรรยาของจอร์แดนทำไมไม่ดูแลเขาให้ดี เธอต้องรับผิดชอบเหมือนกัน อีกอย่างพวกเธอแต่งงานจะสองปีแล้ว ยังไม่คิดจะมีลูกกันอีกเหรอ จอร์แดนจะเลิกได้จะเลิกได้เลิกทะเลทลายสักทีคงเป็นการแสดงละครเท่านั้นแหละนะคะ เชื่อว่าในใจของจอร์แดนมีแต่หนูคนเดียว ฉันดูถูกเสมอเลยจอร์แดนลีพ่อคุณเฮงซวย แต่ผมและผมแล้วแต่พยาครับ วันนี้พวกเธอก็ค้างที่นี่เลย เป็นเพื่อนแม่แล้วกันนะ ห้องนอนของจอร์แดนลี ฉันนอนบนเตียง นายนอน นายนอนโซฟานะ ฉันจะนอนเตียง ลุกขึ้น ว้าย ในเมื่อไม่มีใครยอมนอนโซฟางั้นก็นอนด้วยกันแล้วกัน เฮ้ย คนบ้า